กราบสวัสดีค่ะ FC ปูนัทลัดทุ่งทุกคน ที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ แล้วก็จะมารีวิวการมานอนพัก กักตัวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะนนทบุรีนะคะ <laughs> งานเข้าเอาตรวจไปตรวจมาของขีดเฉยเลยเนาะก็สาเหตุไม่ได้ออกไปติดที่อื่นนะพอดีว่ามีเพื่อนมาแล้วเพื่อนไม่รู้นะคะ ว่าเป็นก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นความ โควิดมันก็คือโควิดแหละเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ฉะนั้นเดี๋ยวดูกันว่า ต้องกักตัวกี่วันไม่ต้องเป็นห่วงน้องปูนะน้องปูตรวจมาแล้วยังไม่ติดเพราะน้องปูน่าจะเพิ่งไปกระตุ้นเข็ม4มาด้วย ตอนนี้นะก็กักตัวทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในห้องแต่เพียงผู้เดียวนะคะใครที่ณัฐยาได้ไปใกล้ชิดณัฐยาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโปรดรักษาเฝ้าระวังตนเองไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตชีวิตประจำวันให้ดูว่าทำอะไรบ้าง
นี่นะคะก็เตรียมมาเรียบร้อยฮะไม่ว่าจะเป็นยาเป็นขนมนะยาจะเยอะหน่อยฮะมีกีตาร์ไว้ร้องเพลงฮะมีถังขยะ ถุงแดงนะเป็นถุงติดเชื้อนะคะแล้วก็จะมีแมสใส่แมสต้องใส่2ชั้นแล้วก็เดี๋ยวรอกำลังรอสั่งไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะไมโซเว่นอ่ะที่กินแล้วขับเสมหะคือเขาบอกว่าอย่ากลืนพวกเสมหะหรืออะไรกลับลงไปให้พยายามบ้วนออกแล้วก็ให้จิบน้ำอุ่นน้ำเกลืออุ่นๆกลั้วคอบ่อยๆนะคะเป็นการนั่นส่วนตัวไม่ได้มีอาการอะไรเลยก็คือมีแค่เจ็บคอกับเจ็บหลังโพรงจมูกแค่นั้นเองก็เลยไม่ได้คิดมีปวดเมื่อยตัวด้วยแหละแต่วันนั้นเล่นไอ้นี่เล่นไอ้ลูกกิ้งเล่นเวทกล้ามท้องก็เลยแบบเจ็บกล้ามท้องมาก <laughs> เลยไม่ได้รู้ว่าเป็นโควิดเหรอจ๊ะฉันเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปว่าณัฐยาจะหนักหรือจะไม่หนักนะจ๊ะ
ข้างนอกทำอะไรอะ
ปอกมะพร้าว
บอกมะพร้าว โอ้คุณมาลี คุณมาลีกี่ขีดตรวจยัง กี่ขีดตรวจยัง มะพร้าวมาให้เนี่ย ใครต่อยมะพร้าวมาให้ ช่วงนี้ภาพไม่ค่อยชัดนะคะ FC เพราะว่าถ่ายจากในห้องกักตัว <laughs>
ตอนแรกบอกว่าอะไรนะ แม่ถามว่าแล้วใครบอกอ่ะเขาบอกเดี๋ยวนัทยาปอกให้
อด บอกให้ก็ได้หนูไปเล่นตรงอื่นดิ ทุกคนบอกว่าถ้าง่วงก็ให้นอนนะอย่าฝืน
บอกหมดเลยเนาะว่าไปแช่ตู้เย็น
ใช่
โน่นโน่นโน่น ดูมันนั่งกอดกัน
ใช่กับใคร
อีท่านกับอีทอ
อ๋อแล้วไอ้ที่เชลไปไหนแล้ว
หลังโซฟาหลับ
พี่เชลนอนให้มันนอนบ้างเหอะเวลาอีนางท่านมันโอ้โหกวนประสาท ทอรี่ไททันทิเทลนะคะ 3ตัว
คือ แต่ถ้ามันที่ชาร์จแบตมันมีคุณภาพเกินไปปะ
ก็ดูมันกินแต่มันกินตลอดแล้วมันก็อึกี่กองในห้องน้ำเมื่อเช้าอะ
สี่
เออแล้วในห้องนั่งเล่นอีกโอ้โหเละเทะไปหมด จะบ้าตายตรวจเจอโควิดลงมาเจอขี้หมาโควิดหายเลย โควิดหนีไปเลย อือฮึ
แป๊บเดียวแต่ ถ้าเป็นสายชาร์จก็คือแบบ
ชาร์จ
อย่างดีเลยอะ
fast charge เขาเรียก fast charge
ปื๊ดเต็มเลยอะไรเงี้ย
ไม่เห็นมันวิ่งเมื่อเราเวลามันบ้าคลั่งอะ ตลก ส่วนพี่ทอรี่เป็นหมานิ่งนะคะเดี๋ยวนี้
วาลี่ก็เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกบ้าน
เมื่อกี้มันมานอนที่หน้าห้องพี่เหรอ
ใช่
มันจะหาเหรอ
ฮะ
มันจะมาหาพี่เหรอ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคาบอะไรมาแล้วนะข้างหลังนะ
หึ
ถุง อ๋อ ของเล่นมีไม่เล่น
อืมเนี่ยเกลือนหมด
ระวังมันไปนั่งใกล้ๆสับเอาหางมันนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันก็ชอบวัว
<laughs> ที่บ้านมีวัว
ของเล่นหนูเนี้ยมันเดินผ่าน
แล้วมันไปไหน
ไปนอนหลังอ่างวัว
เข้าที่ประจำ
เหมือนไอ้ทอเลยนะ
ไอ้ทอตอนเด็กๆอะนะ หนูใส่หน้ากากด้วย เอาค่าส่งให้พี่เขา40 บาท
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่รู้เอาตังค์ไปเผื่อ เพราะพี่ให้พี่เขาซื้ออันแพ็คใหญ่50 บาทมา5แพ็ค เป็นโควิดสายหน้า ดูท้องฟ้าดิสิมันอึมครึมอึมครึมนะ
พี่คะทั้งหมดเท่าไหร่คะ แล้วค่าส่ง
สิวขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวก็เป็นโควิดไปเนี่ย น่าจะเป็นเพราะทาครีม ไปเอาเวทขึ้นมาเล่นดีกว่า ยังไข้เหรอทอรี่ หือ จุกกิ๊ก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  เขาบอกว่าหมาติดโควิดจากคนได้ แต่คนไม่สามารถติดโควิดจากหมาได้ จริงเปล่า ทำไร
อะ
ทำอะไร
เก็บขยะ
หนู
เช็ดเยี่ยวหมา
มันไม่ฉี่บนผ้าปูเหรอ
ฮะ
มันไม่ฉี่บนผ้าปูเหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วปูไว้ปะ
ลูกชายพี่อ่ะ
ตัวไหน
อีตัวใหม่อ่ะ
ที่เทลเหรอ
อีแสบน้อยอ่ะ
ที่เทลมาจากอะไรชื่อ
ฮะเปิดดูในนี่มันแปลว่านิทานอ่ะ
Fairy Tale ก็เลยตั้งชื่อว่าทีเทลจะได้คล้องกับทอรี่กับไททันอ้าวไม่ชัด แล้วก็ทีเทลอ่ะมานั่งสับมะพร้าวต่อจ้ะ
อิ่มแล้ว
กินข้าวแล้วจานเดี๋ยวพี่ไปล้างเองนะของพี่อ่ะ ของพี่เดี๋ยวพี่ไปล้างเอง มันโดนเชื้อโควิดมันโดนอันนั้นมันตายใช่ไหม น้ำยาล้างจาน หรือว่าเราจะต้มน้ำร้อนลวกจานก่อน ไม่รู้อ่ะ
ก็แค่ล้างมือก็ได้ป้าแล้วก็ ถ้าแค่ล้างมือกับสบู่ได้น้ำยาล้างจานมันก็ต้องได้
อือหือ พี่รู้แล้วทำไมพี่เลอบ่อย
ทำไม
ดูทะเบียนรถพี่ดิ
ฮะ
เออ ไม่น่าล่ะ
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
อ้างตลอด นู่นนู่น
ท่าน ดูมันนอน
อีกตัวก็รักสันโดษไปนอนคนเดียวห้องนู้น
ใครทอเหรอ
เออไปนอนตรงห้องทำงานพี่อะ
อืม เมื่อกี้เหมือนมาฟุตฟิตอยู่ตรงหน้าห้อง
เหมือนแบบรำคาญน้องอะ
อืม มันก็รำคาญแหละเช้าเช้าพอลงมามันเหมือนแบบช่วยหนูด้วย หนูอยู่ในดงสงครามอะไรก็ไม่รู้สงครามขี้
แล้วหนูพวกนี้หนูต้องเป็น คนไอ้นี่สงครามไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ไงก็บอกว่าให้เอาอีนางนรกแตกมานอนห้องพี่
ตัวเล็กกับทองมันคงไม่เล่นกัน
ใช่ตัวเล็กกระทองมันคงถ้าเละมันก็เละไม่มากหรอกตัวเล็กมันขี้น้อยไม่เหมือนอีนี่ <laughs> ขี้อย่างกับแบบอะไรก็ไม่รู้ไดโนเสาร์หรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ลูกน่ารักจัง
ไหน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาบัอก
ม นมีไหมนั่นน่ะมันมีป่ะมันหลอกเราสับหรือเปล่าน่ะ
ไม่หรอก เมื่อก่อนมีต้นหนึ่งน้ำหอมมาก แต่ลูกอะอยู่ในกำมือเลยอะ
ต้นที่อยู่ตรงต้นมะขามเก่านั้นปะ
ที่อยู่ในบ้านอะ
ที่อยู่ตรงหน้าโรงจอดรถอ่ะ
แต่ว่ามันตายแล้วอะ
อืม วางมือ ไหน
หืม
ไหนลูก มันจะมีของกินเลยนั่นน่ะ
มี
เอาเห็นแต่มุ้งลวดโอ้
กิ้ว
เล็กเกิน
นี่ ดอกกุหลาบของเรา สวยนะ ตอนนี้ย้ายมาไว้บนบ้านหมดแล้ว นี่แต่อันนี้โรยแล้ว อันนี้ก็โรยแล้ว เดี๋ยวต้องตัดดอก นี่มีทั้งโรย แล้วก็ เกือบจะโรย กิ่งเหลืองเต็มเลย อันนี้โรยหมดแล้ว มีตั้ง4ดอกแน่ เดี๋ยวตัดกิ่ง ดีกว่า อันนู้นโรยหมดแล้ว2ดอก องุ่นเราก็แตกยอดนะเลื้อยอยู่ แต่อันนี้ยังสูงไม่พอ อันนู้นเลื้อยเลย อันนี้ก็เลื้อยเลย เดี๋ยวตัดกิ่งแต่งกิ่ง แล้วก็เปลี่ยนดิน แคคตัสที่ยังเหลือที่ยังไม่ได้เปลี่ยน วันนี้เล่นกันทั้งวันนะคะ พอมืดมาก็ พร้อมใจกันนอน ดูมัน นอนหลับกันหมดเลย นิ่งกิ๊ก เรียงแถว พี่ใหญ่มีฟูกเพราะว่า ที่นอนอันอื่น อีแสบกลางมัน จัดการเอาอึไปละเลงหมดแล้วเราก็ได้ทิ้งมันไปหมดแล้วเราไม่ไหวกับการซักด้วย ถ้าจะนอนก็คงต้องนอนบนแผ่น เพราะนางไม่ฉี่บนแผ่นค่ะนางนอนบนแผ่นแทนนะคะ
กินยาไปแล้วมื้อแรก 12 เม็ดนะคะ แล้วก็ กินอะไรร้อนๆลวกคอหน่อย ลวกให้โอไมครอนมันสุกไปเลยกับก๋วยเตี๋ยว <coughs> ตอนนี้ก็มีอาการแค่เหมือนเดิม แสบโพรงจมูก แล้วก็ เหมือนกล่องเสียงจะอักเสบหน่อยๆ แล้วก็เจ็บไปหูอะ เหมือนเวลาเราเป็นหวัดแบบ ซื้อบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือกินร้อนๆเข้าไปแบบโหดีเหมือนมันไหลไปในหูข้างหลังเลยอะ ให้มันทะลุเข้าไป เอาดิ หนาน สงสารคนส่งเสบียงข้างนอกแหละ น่าจะเหนื่อย <laughs> ดูแลลูก3ตัวอยู่คนเดียวนะคะ กินข้าวกัน ออกไปอาบน้ำกันทุกคน ตอนนี้เสียงเริ่มตกท้องร่องแล้วนะ ไม่รู้มีไข่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองวัดไข่ดู หรือว่าออกซิเจนกระป๋องเราซื้อมาให้พี่ทอรี่เราจะได้ใช้เอง
อาบน้ำเรียบร้อย พร้อมนอนแล้ว วันนี้ผู้ป่วยขอจรลีลาไปนอนก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดกับปูด้วยนะที่ PuuNatLadThoong อาการไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็หายจ้ะแม่จ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ